เมนครับ วันนี้ ก่อนกิจกรรมนี้จะจบไป อยากจะให้กำลังใจ สามเณรทุกรูป ทุกเรื่องราวที่ผ่านมามันยังเล็กน้อยเพราะแค่5 วัน แต่ไปเรื่อยๆก่อนจะจบโครงการ กำลังใจจะเป็นสิ่งสำคัญวันนี้พระอาจารย์มีกำลังใจ จากครูที่โรงเรียน ที่จะมาถวายกำลังใจให้กับลูกศิษย์ซึ่งบวชเป็นสามเณร เพื่อให้กำลังใจ อดทนฝ่าฟันและก็บ่มจิตใจตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วจากนี้ ให้ตั้งใจฟังความปรารถนาดีของครูที่ส่งมาให้เราถึงจะสั้น แต่ความห่วงใยและกำลังนั้นยาวไกลยาวนานมาก ที่บิดิทัศน์ที่จอนะครับเริ่มต้นนะครับ เป็นมอสนะครับคลิปต่อไปครับ ต้องตั้งใจฟังครับ
ครูอีทนะคะในที่นีทองสุขดีค่ะอยากให้น้องสตังนะคะ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่สามเณรน้อยให้ดีที่สุดนะคะนี่ก็ขอให้น้องสตังมีความสุขในการเรียนรู้ที่จะเป็นสามเณรน้อยนะคะและนำมาปฏิบัติใช้ขอให้สามเณรน้อยทุกคนมีความสุขในการกระทำค่ะ
คุณครูข้าวหอมก็ขอให้น้องสตางค์ตั้งใจศึกษาพระธรรม เพื่อนำไปปฏิบัติเป็นวิทยาทานในการดำเนินชีวิตค่ะ
ครูหมวยขอส่งกำลังใจให้น้องเณรสตางค์ตั้งใจปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลและมีความเพียรอย่างต่อเนื่อง บวชเป็นเณรเพียรธรรมล้ำค่า ฝึกกายาวาจาให้ผ่องใส ศีลสมาธิปัญญานำทางใจ ก้าวย่างไปในธรรมงามหนักหนา
รูปไหนครับ สตางค์นี่คือกำลังใจที่คุณครูได้ ถวายกำลังใจให้นะครับ อ้าว ไม่รู้จักแต่คือกำลังใจที่อยากจะมอบให้ต้องรู้จักต้องจำได้รูปต่อไปคือ